สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้สร้างบล็อกกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาลองสร้างโพสต์แรกลงในบล็อกของเรากันค่ะ มาที่หน้าบล็อกของตัวเองนะคะ แล้วก็คลิกโพสต์ใหม่ตรงนี้ค่ะ หน้าตาการสร้างโพสต์ก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อบทความของเราค่ะ แนะนำให้ตั้งเข้าใจง่ายนะคะว่าบทความที่เราจะเขียนเนี้ยเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ตั้งให้น่าสนใจเพื่อดึงดูดให้ผู้อ่านคลิกเข้ามาอ่านในบทความของเรากันด้วยค่ะ ต่อมาตรงนี้จะเป็นส่วนของเนื้อหานะคะ ซึ่งเราก็สามารถปรับแต่งได้ด้วยค่ะ เช่น การใส่รูปภาพหรือวิดีโอ เพื่อทำให้บทความของเราดูไม่น่าเบื่อนะคะ เพราะบางทีการที่มีแต่ข้อความเยอะเกินไป ก็อาจจะทำให้ผู้อ่านรู้สึกว่า เอ๊ะ มันดูยากหรือเปล่า หรือว่าดูลายตา อาจจะทำให้อ่านบทความของเราไม่จบ หรือว่ายังไม่ได้อ่านแต่ปิดหน้าเว็บหนีไปซะแล้วนะคะ มาเริ่มดูจากแถบเครื่องมือด้านบนตรงนี้กันก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนรูปดินสอเขียนก็คือเราสามารถพิมพ์อะไรลงไปได้เลยค่ะ แบบนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นมุมมองแบบ เอช ที เอ็ม แอล นะคะ ก็คือโค้ดค่ะ หน้าตาโค้ดก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่อยากให้มีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมก็สามารถแทรกโค้ดของตัวเองลงไปได้เลยค่ะ กลับมาที่มุมมองเขียนกันนะคะ อันนี้จะเป็นการเลิกทำค่ะ แล้วก็จะเป็นการทำซ้ำ เช่นสมมุติเราลบนอหนูลงไปนะคะ เราก็คลิกเลิกทำ นอหนูก็จะกลับมาค่ะ หรือคลิกทำซ้ำ นอหนูก็จะหายไปประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นประเภทแบบอักษรนะคะ จะเห็นว่ามีหลายแบบเลย และเราก็สามารถเพิ่มแบบอักษรที่เราชอบลงไปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ จะมีแบบอักษรต่างๆให้เราเลือกเยอะมากเลยค่ะ ลองเลื่อนลงมาดูนะคะ ถ้าเราชอบแบบไหนก็สามารถคลิกแบบอักษรนั้นได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกเลือกแบบนี้นะคะ แบบอักษรก็จะถูกเพิ่มมาใหม่ตรงนี้เรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นขนาดตัวอักษร มีตั้งแต่เล็กที่สุด เล็ก ปกติ ปานกลาง ใหญ่และใหญ่ที่สุดค่ะ สำหรับขนาดอักษรนะคะ เราก็สามารถกำหนดตามความสำคัญของสิ่งนั้น เช่น ถ้าเป็นหัวข้อใหญ่ก็อาจจะเอาเป็นใหญ่ที่สุด รองลงมาก็จะเป็นใหญ่นะคะ ส่วนพวกข้อความต่างๆ ก็อาจจะเป็นปานกลางหรือปกติก็ได้ค่ะ ลองดูเป็นใหญ่ที่สุดนะคะ แบบนี้ ต่อมาตรงนี้จะเป็นย่อหน้านะคะ ก็คือเราสามารถบอกได้ว่า เอ๊ะ ตรงนี้เป็นส่วนหัวหลัก หรือว่าส่วนหัว เป็นส่วนหัวย่อย ส่วนหัวรองนะคะ ตรงนี้จะส่งผลดีต่อ เอส อี โอ ในบล็อกของเราด้วยนะคะ รวมถึงทำให้บล็อกของเราดูน่าอ่าน อ่านง่ายด้วยค่ะ เพราะการที่มีหัวข้อต่างๆนะคะ ก็จะทำให้ผู้อ่านมองดูง่ายนะคะ หรือว่าเขาก็สามารถเลื่อนลงไปอ่านเฉพาะส่วนที่ต้องการได้เลย ทำให้ไม่เสียเวลานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการทำตัวอักษรให้ตัวหนาขึ้นค่ะ แบบนี้ อาจจะเป็นการเน้นจุดที่สำคัญของสิ่งนั้นนะคะ ทำเป็นตัวหนา ว่าตัวเอียง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการขีดเส้นใต้ข้อความแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นขีดกลางนะคะ ที่เราเห็นบ่อยๆก็อาจจะเป็นการลดราคาสินค้าจะขีดกลางราคาสินค้าเดิมนะคะ แล้วก็ให้ราคาสินค้าใหม่ที่ถูกกว่า มีความโดดเด่นและชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ตรงนี้จะเป็นสีข้อความนะคะ มีสีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะนี่ แล้วเราก็สามารถเพิ่มสีที่กำหนดเองได้นะคะ แบบนี้ ลองเลื่อนดูสีที่เราชอบนะคะ แล้วก็คลิกบันทึกค่ะ สีใหม่ก็จะมาอยู่ด้านล่างแบบนี้แล้วค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสีพื้นหลังข้อความค่ะ เช่นเราอยากให้อันนี้มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ก็อาจจะใส่สีพื้นหลังเป็นสีเหลืองแบบนี้ก็ได้ค่ะ ลูกเล่นพวกนี้ดีนะคะ จะทำให้บทความของเราดูน่าอ่านมากยิ่งขึ้น แต่ก็แนะนำว่าอย่าใส่เยอะเกินไปนะคะ เพราะมันจะดูลายตาค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการใส่ลิงก์ค่ะ เช่นแบบนี้นะคะ ข้อความที่จะแสดงก็คือคำว่าเขียนที่เราเขียนลงไปนะคะ แล้วก็ลิงก์อาจจะเป็นลิงก์แฟนเพจของเราหรือว่าลิงก์ไปยังที่ต่างๆนะคะ แล้วก็สามารถกำหนดได้ด้วยว่าเมื่อมีคนคลิกลิงก์เนี่ยจะให้เปิดในหน้าต่างใหม่ไหม ถ้าต้องการก็ติ๊กเครื่องหมายถูกแบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการแทรกรูปภาพลงในบทความของเรากันนะคะ เราสามารถอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์หรือว่าใช้รูปภาพที่เราเคยอัปโหลดอยู่แล้วใน Blogger ก็ได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เคยอัปโหลดอะไรนะคะ ก็คือยังไม่มีรูปภาพ ส่วนต่อมาก็คือการแทรกวิดีโอลงในบทความของเราค่ะ มีสองตัวเลือกนะคะ ก็คืออัปโหลดจากคอมพิวเตอร์หรือว่าเอาจาก YouTube ก็ได้ค่ะ สำหรับใครที่มีช่อง YouTube ของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถคลิกเลือกจาก YouTube ได้เลย ต่อไปจะเป็นการแทรกอักขระพิเศษนะคะ จะเห็นว่ามีอีโมจิน่ารักต่างๆ ให้เราเลือกเยอะเลยค่ะ นอกจากอีโมจิก็ยังมีอื่นๆอีกเยอะเลยนะคะ ลองคลิกดูได้เลยค่ะ แบบนี้ ถ้าเราต้องการแทรกลงไปนะคะ ก็คลิกที่สิ่งนั้นได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมาอยู่ในหน้าบทความของเราแบบนี้แล้ว ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการจัดข้อความค่ะ เช่นเราอยากให้เขียนนี้อยู่ตรงกลาง ก็คลิกจัดกึ่งกลางได้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นการเพิ่มการเยื้องแล้วก็ลดการเยื้องนะคะ ต่อมาจะเป็นการสร้างรายการลำดับหัวข้อค่ะ มีสองแบบนะคะ ก็คือแบบจุด แล้วก็แบบตัวเลขแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่ต้องการก็คลิกอีกครั้งก็จะหายไปแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นการข้อความที่ยกมานะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นการแทรกเส้นกั้นค่ะ ลองคลิกดูนะคะ ก็จะมีเส้นกั้นแทรกแบบนี้เรียบร้อยค่ะ ส่วนตรงจุดสามจุดก็จะเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะ จะเป็นการล้างทุกอย่างที่เราเคยทำค่ะ ลองคลิกดูนะคะ แล้วเลือกทั้งหมดก่อนแล้วก็คลิกล้างการจัดรูปแบบค่ะ ทุกอย่างก็จะหายไปเหลือแค่ข้อความเปล่าๆนะคะ ต่อมาดูแถบด้านข้างของเราบ้างค่ะ ดูตัวอย่างก็คือดูตัวอย่างโพสต์ที่เราเขียนลงไปนะคะ บางทีอาจจะมีการจัดเรียงข้อความหรือการปรับแต่งบทความให้น่าอ่านมากยิ่งขึ้น แต่เราก็ไม่แน่ใจใช่ไหมคะว่าถ้ามันแสดงลงบล็อกของเราจริงๆเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบไหน ก็สามารถคลิกดูตัวอย่างตรงนี้ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็คือเผยแพร่ เมื่อเราคลิกเผยแพร่แล้วโพสต์นี้ก็จะถูกเผยแพร่ลงบล็อกของเรา ผู้อ่านก็จะสามารถเข้ามาอ่านบทความของเราได้แล้วค่ะ มาดูแถบด้านข้างตรงนี้กันบ้างนะคะ ก็จะเป็นส่วนของการตั้งค่าโพสต์ค่ะ ป้ายกำกับ อย่างเช่นในบล็อกของเรามีหลายบทความนะคะ มีตั้งแต่ความสวยความงาม การแต่งหน้า การดูแลตัวเอง เราก็สามารถใส่ป้ายกำกับเพื่อแยกบทความต่างๆได้ด้วยค่ะ ข้อดีของแบบนี้ก็คือผู้อ่านสามารถคลิกที่ชื่อป้ายกำกับของเรานะคะ แล้วก็อ่านเฉพาะบทความที่เขาสนใจได้แล้วค่ะ เผยแพร่เมื่อตรงนี้จะมีสองแบบนะคะ ก็คือแบบอัตโนมัติกับแบบตั้งเวลาและวันที่ อย่างเช่นวันนี้เรามีไอเดียหลายไอเดียมากเขียนบทความได้ลื่นไหลนะคะ ก็อาจจะเขียนได้หลายบทความ แต่เราไม่ต้องการให้มันโพสต์ห้าบทความปึ้งทีเดียวนะคะ เราก็สามารถตั้งค่าวันที่และเวลาที่จะให้บทความนี้โพสต์ได้ด้วยค่ะ แบบนี้ หรือถ้าไม่ต้องการก็คลิกเป็นอัตโนมัติได้เลยค่ะ อัตโนมัติก็คือเมื่อเราคลิกเผยแพร่เมื่อไหร่บทความก็จะโพสต์ทันทีเลยค่ะ ต่อมานะคะ ลิงก์ถาวร ก็คือลิงก์บทความของเรานั่นเอง ตรงนี้เราสามารถกำหนดได้ด้วยนะคะว่าจะให้ลิงก์เนี่ยชื่อว่าอะไร อันนี้จะเป็นชื่อบล็อกของเรานะคะ ก็คือสิ้นสุดที่ ดอท คอม ตรงนี้ เราก็สามารถกำหนดลิงก์ได้ค่ะ จะขึ้นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือปี ตรงนี้เป็นเดือนนะคะ ส่วนตัว A เยอะๆก็คือเป็นสิ่งที่เรากำหนดขึ้นมาค่ะ วิธีการง่ายๆนะคะ ก็คือเอาชื่อบทความของเราไปแปลภาษา แล้วก็มาใส่ตรงนี้ค่ะ หรือถ้าใครไม่ต้องการนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ถาวรอัตโนมัติได้เลยค่ะ ก็คือเขาจะกำหนดมาให้โดยอัตโนมัตินะคะ ต่อมาตำแหน่งค่ะ เราสามารถใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ สุดท้ายตัวเลือก อันนี้กำหนดได้นะคะว่าต้องการให้ผู้อ่านแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของเราหรือไม่ และถ้าไม่อนุญาตเนี่ย ในกรณีที่เคยมีคนแสดงความคิดเห็นในโพสต์นั้นแล้ว เราต้องการแสดงข้อมูลที่มีอยู่หรือซ่อนข้อมูลที่มีอยู่แบบนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่ไม่ต้องการวุ่นวายนะคะ ก็คือมีคนมาคอมเมนต์ ข้อดีของคอมเมนต์ก็คือจะทำให้บล็อกของเราดูมีความเคลื่อนไหวนะคะ แต่บางทีถ้าเราไม่มีเวลามาเช็คมาตรวจดู อาจจะมีคอมเมนต์ที่ฝากลิงก์แปลกๆ หรือว่า คอมเมนต์ที่ไม่สุภาพนะคะ ถ้าใครไม่ต้องการปวดหัวเรื่องตรงนี้ก็สามารถไม่อนุญาตได้ค่ะ ก็คือจะไม่มีใครสามารถแสดงความคิดเห็นลงในโพสต์นั้นได้นะคะ หลังจากที่เราเขียนบทความกันเสร็จแล้ว เราก็สามารถคลิกเผยแพร่ตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมีกล่องข้อความแบบนี้ขึ้นมานะคะ ว่าต้องการดำเนินการจะเผยแพร่โพสต์นี้ไปยังบล็อกไหม เราก็สามารถคลิกยืนยันได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถโพสต์ลงในบล็อกได้แล้วค่ะ